แสงรุ่งผู้รักษาประตูหมายเลขสาม อนุยุทธ หมัดเหลมหมายเลขสี่พิษณุ ศรีมุทราหมายเลขหมายเลขสี่สิบเก้าอัครพันธ์ยกเส้ง ผู้ฝึกสอนก็คือโค้ชปอนนะครับจงสฤษดิ์วุฒิช่วยหก ทัชพลมโนปรินปทุมเมสอน หมายเลขเก้าอาลียูมิเชลอับดุล หมายเลขสิบเอ็ด มัมเม็ดกุลีเยฟหมายเลขอัมพรชัยป้อง หัวหน้าผู้ฝึกสอนก็คือ กิจชัยวงศ์สิมครับ ผู้ตัดสินวันนี้ ก็มีณัฐวุฒิเนื้อไม้นะครับกัปตันทีมของพิษณุโลก เอฟ ซี ก็ น่าจะคุ้นหูคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีครับเคยอยู่กับเมืองเลยยูไนเต็ดยุค ถือว่าเป็นยุครุ่งเรืองอีกยุคหนึ่งนะครับประมาณสองฤดูกาลที่ผ่านมานู้น ก็เป็นหนีครับมันสปินหนี มงไว้ได้ครับทวีชัยแต่ว่ามาเข้าทางพิษณุโลกเปิ้ลจังหวะเดียวออกมาแล้วโอ้โห พานุพันธ์จูเฮงครับต้องสกัดจังหวะเดียวออก ข้างไปก่อน ก่อนที่ ตาเจษฎาหลอก แทงต่อทันทีไปแล้วครับอัมพรชัยป้องเปิดเข้ามาลูกนี้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นโอ้โห เปิดยาวมา ลูกนี้อีกแค่นี้ยิงโอ้โห ผ่านหน้าประตูครับ ให้อ่านว่า เอเคเน่นะฮะ เจษฎากันหาขึ้นมาแล้วเจษฎายังไม่เปิดยอดมาลูกนี้ไม่ถึงจะให้กุลิเยฟสวนจังหวะเดียวโอ้โหได้ลุ้นเลยครับปริน โอ้โห แทงต่อมาที่โจนาธานเปเรล่าแทงต่อวูฮยอกหลุดไปแล้วโชวูฮยอกเปิดเข้ากลางลูกนี้หลุดมายิงโอ้โห ยิง โอ้โหแป๊กไปเองครับอย่างเหลือเชื่อ แดงเดือด เปิดมาครับลูกนี้บอลพุ่งพุ่งโอ้ย ประมาทไม่ได้ครับประมาทไม่ได้ในที่นี้หมายถึงพื้นสนามครับ <laughs> ไปที่อัครพันธ์เขาเปิดเข้ามา โอ้โหลูกนี้แปะจังหวะเดียวอัครพันธ์ครับ เปิดโอ้โห คุกคลิกไปมามาเข้ามือ ปานุริเยบมองข้างในหยอดมาโอ้โหไม่ถึง วินิธรครับยิงโอ้โหลูกนี้บอล เฉียวเสาไปนิดเดียวครับจักรพัฒน์ ยิงด้วยเท้าขวาฮะบอลเล่ลูกนี้ครับ โอ้โห นี่ครับเอาบอลลงสวยครับรอจังหวะ ให้ผู้เล่นของพิษณุโลกโหม่งพลาดครับ แล้วก็ยิงทันที ลอยข้ามศีรษะครับสูงเกิน ผู้รักษาประตูพิษณุโลกเปิดเร็วทันทีเอ้าโหม่งไม่โดนลูกนี้โอ้ยทวีชัย ยิงโอ้โหติดเซฟจะยิงอีกทีโอ้โหพานุพันธ์จูเฮง super save ลูกนี้ โอ้ยังได้อยู่ครับพิษณุโลกยังอันตรายอยู่ยิงอีกที โอ้โหมึนครับตอนนี้เมืองเลยยูไนเต็ด พานุพันธ์จูเฮง ออกแรงเซฟสองครั้งซ้อนครับ ดูจังหวะนี้ครับหลุดครับทวีชัย โอ้แล้วก็ อีเคนเน่ครับยิงกระดกลูกนี้ไม่ผ่านพานุพันธ์ครับ กระโดดในจังหวะที่พอดีพอดีครับ ป้องกันไว้ได้อย่างหวุดหวิดอาริโยหวดโดนขึ้นมาผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์กันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่มีการจับสลากหาทีมเหย้าทีมเยือนนะครับ ปริ้นยิ่งโอ้โหข้ามคานเยอะครับโอ้ไม่ได้ลุ้นเลย ก็ขอแสดงความเสียใจกับ คุณพ่อเอ่อคุณโคตีด้วยนะครับวิทยาแสนสมบัติที่ สูญเสียคุณพ่อไปนะครับ โช โชเจอกับชาญชัยทวีชัยโอ้โหลูกนี้เปิดมาผ่านไปหมดแต่ยังได้อยู่ครับ พิษณุโลกพาบอลบุกขึ้นมา หยอดโด่งโมงแล้วโอ้โหบอลหลุดหรือเปล่าโอ้สไลด์ลูกนี้ สไลด์ที่บอลครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อโอ้โหหวุดหวิดครับเกือบเสียประตูครับเมืองครับโอ้โหพิษณุโลกตอนนี้เมืองเลยยูไนเต็ด เอาเล่นสั้นเลยทันทีมงเรียบร้อยโอ้โหนึกว่าหายไปแล้วครับ โอ้โจนาธานมงลูกนี้ อือ ดูทิศทางฝั่งนี้นี่ไม่น่าจะเหลือ โอ้ดูอีกทีครับนี่โฉบมามงตัดหน้า มีผู้เล่นบาดเจ็บครับเมืองเลยยูไนเต็ดแล้วก็กำลังจะเปลี่ยนตัว โอ้โหพานุพันธ์จูเฮงนั้นยอมจำนนแล้วครับล็อกมาแล้วเปิดไปที่กฤษณะอีกทีมงเสยต่อหลุดมาลูกนี้กุลิยับยิงโอ้โหยังไม่ได้ครับยังได้อยู่ครับกฤษณะเอ้าโดนกระแทกผู้ตัดสินบอกให้เล่นต่อครับไม่มีอะไรพิษสุนทรพิษ ยังไม่ยิงครับเปิดเข้าไปมงลูกนี้บอลยังลอยโด่งอยู่เอ้าโอ้ยบอลลูกนี้ แอบเข้าไปปลิ้น ปลิ้นแทงลูกนี้หลุดแล้วครับกิติไกรลูกนี้กิติไกรล็อกเปิดมาอาลียูยิงโอ้โหเบามากครับ <laughs> กลับตัวยิงเท้าซ้าย ไม่ผ่านครับหวดโด่งออกมายังได้อยู่ปรินโอ้โห โอ้ยลูกนี้ครับปรินไปทำฟาวล์โอ้โหในระยะอันตรายแล้วครับตรงนี้ จะเป็นณัฐวุฒิแล้วครับยิงเองณัฐวุฒิยิงโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห นาทีบาปเลยครับจบเลยครับแบบนี้ เรียบร้อยครับ ณัฐวุฒิเนื้อไม้กดหลังเท้าลูกนี้เสียบสามเหลี่ยมเสียบมุมเข้าไปอย่างสุดสวยครับ โอ้โห ณัฐวุฒิเนื้อไม้ดีใจไม่สุดครับ ให้เกียรติ ในฐานะที่เคยอยู่เมืองเลยยูไนเต็ดครับ ได้เฮแล้วครับแฟนบอลพิษณุโลก ณัฐวุฒิเนื้อไม้ทำได้สำเร็จครับ ยิงประตูทีมเก่า ในขณะที่ช่วงทดเวลานั้นหมดแล้วครับ นี่ครับโอ้โหภาพช้ายิงไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่าบอลมันส่ายเสียบมุมเข้าไปอย่างสวยงามเลยครับ กดหลังเท้า ไซก้อย สุดสวย ภานุพันธ์จุยเฮงนั้นสุดเอื้อมจริงๆครับโอ้โห สุดยอดครับเฉียบขาดจริงๆไม่ได้บุกครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันครับ สโมสรฟุตบอลเมืองเลยยูไนเต็ดก็แพ้ให้กับ สโมสรฟุตบอลพิษณุโลก เอฟซี ขาบ้านครับ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งตกรอบ ในการแข่งขันฟุตบอล บี จี ซี เมืองไทยประกันภัยครับ รอบ สิบหก ทีมครับไม่ได้ไปต่อโอ้โห ส่วนพิษณุโลก เอฟซี ก็จะได้เล่นเป็นเจ้าบ้านครับพบกับ สโมสรลพบุรี ซิตี้ครับในรอบแปดทีม จบหมดเวลาการแข่งขันครับ สโมสรฟุตบอลเมืองเลยยูไนเต็ด แพ้ให้
นักรบเซไล ไม่ว่าใครหน้าไหน พวกเฮานั้นไม่เคยยานภัยเซไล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  ไอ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  นัก